สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาเข้าป่า
สวัสดีครับ
<laughs> มีเพื่อนมาวันนี้ <laughs> พาทุกคนมาเก็บเห็ดดำนะคะ ไปค่ะ วันนี้วันที่ 1นะคะทุกคน แต่เราจะลงคลิปให้ทุกคนดูคือวันที่ 2นะคะ เพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ กว่าจะกลับไปถึงบ้านก็น่าจะมืดนะคะทุกคน แม่ย่ามาที่บ้านด้วย ต้องทำอาหารให้เขาดูแลเขาหน่อย ใกล้จะกลับไทยแล้วด้วยไง ยังไง <laughs> กล้องชัดไหมทุกคน คิดว่าน่าจะชัดอยู่นะ เราเปลี่ยนกล้องแล้วเนี่ย เปลี่ยนกล้องใหม่ เปลี่ยนกล้องถ่ายทำใหม่ คิดว่ามันน่าจะสวย เราไม่ได้เข้ามานานมาก ไม่ได้เข้าป่านาน เพราะว่าให้นายพรานเขาทำงานกันไง ก็จะมีร่องรอยของการเก็บไปแล้วบ้างนะคะ อาจจะเป็นรอยของเราหรือไม่ก็พี่นายพรานเขามาเก็บไปนะคะ ฝรั่งเขาก็เก็บไปตากเหมือนกันนะทุกคน วันนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน เรามาเก็บเห็ดดำไปตากเพิ่มนะคะ ว้าว ยังไม่บานเลยอ่ะ เออดี นู่นนะเห็นไหม นู่น เก็บก่อน รีบนะคะส่องมากไม่ได้ เดี๋ยวมันจะมืดไว มาแต่เช้าก็ไม่ได้อีก เพราะว่าพี่นายพรานเขาอยู่ไง เดี๋ยวเราก็จะมาตัดขานั่งไลฟ์สดพูดคุยกันนะคะ อาจจะได้เห็ดเพิ่มนะ คนที่ยังไม่ได้ลงชื่อน่ะ ถ้าเราเก็บเห็ดได้เยอะนะ <laughs> เราก็จะน่าจะมีพอสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะ อึบ ไม่รู้จะวนไปทางไหนก่อน ถุงมือเอามาก็ไม่ได้ใส่ ไม่ใส่แล้ว มันได้เปียกแล้ว เดี๋ยวไปทำความสะอาดเอาที่บ้าน ขาเห็ดก็ เดี๋ยวเอามา เพราะเราจะต้องเข้ามาอีกอยู่ ให้แฟนนั่งรออยู่ตรงนู้น ให้เขาคอยแบบว่าดูนายพรานดูหมาอะไรอย่างเงี้ยดูหมาไม่ใช่หมาเรานะที่ดูอะคือดูว่าเผื่อเขามีนายพรานปล่อยหมามาหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่คือเรารอเวลาให้นายพรานออกแล้วนะ เราถึงเข้ามานะทุกคน ไม่งั้นมันก็อันตรายมาก เอากล้องเนาะยังไง อันเล็กๆไม่ต้องเอา ตากแล้วมันไม่เหลือ ตากแล้วมันหด หดมากด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็บเอาเก็บเอาโลดถอนเอาถอนเอา อย่าลีลาไหล <laughs> เอาเจอเห็ดเหลืองสองดอก เดี๋ยวก่อน เก็บเห็ดเหลืองก่อนนะ เนี่ยดอกใหญ่ๆอย่างเงี้ย ตากแล้วเหลือน้อยเดียว หดจริงๆมันอยู่มารดเหมือน คือเก็บเห็ดไก่น้อยบ้านเฮาเนาะถอนเนาะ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 เกิดเป็นปุ่มกระยุ้มเอารด เนาะ โอ้ย ดีใจแฮง มีความสุข ได้เข้าป่าจักเทื่อ โอ้ย หยุดตั้งหลายมื้อ คึดฮอด คึดฮอดป่าเด้ คึดฮอดเห็ด <laughs> เมื่อย เมื่อยเด้ เข้าป่านี่ เก็บเห็ดเมื่อยคักเด้ แต่ว่ามันเป็นความสุขนะพี่น้อง มีความสุข แต่มาผู้เดียวก็บ่ได้ แฟนบ่ให้ขับรถแล้ว มันหนาว พุ้นล่ะ บื้ย มันหนาวเขาก็เลยบ่ให้เข้าป่า ขับรถเข้าป่าผู้เดียว มันหนาว โอ้โห มันมื่นพร้อมล่ะ เขาก็เลยบ่ให้ขับรถ เดี๋ยวจะเปิดให้ลงชื่ออีกรอบนึงนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงนะ แต่ว่าต้องดูก่อนว่าเราจะได้เห็ดเพิ่มอีกเยอะไหมไง นี่เห็ดหัววุ้น นอนคู่กันเลย อันนี้เห็ดดำนะนี่ อันนี้เห็ดหัววุ้น <laughs> นอนคู่กันเลย ตูมดีดีเด้นี่ แต่ว่ามันนั่น กินสดๆ แล้วมันแซ่บคักนี่นะ แต่ว่าตากแล้วมันเหลือหน่อยจ้ะ มันหด ตากนี่เอาดอกเฒ่าๆ แก่ๆ นั่น มันจังบ่หดจ้ะ แต่ว่ามันกะบ่แซ่บอะนะ บ่รู้ แต่ว่ามันก็งาม ตากออกมาแล้วมันงามแหม มันดอกมันใหญ่นะจ๊ะ มองแทบบ่เห็นเลย เห็นบ่พี่น้อง <laughs> อยู่ในไม้ อึ๊บ มันเคิก ฮู้จักบ่เคิกอะ <laughs> โอ้ย เก็บบ่หมด อันดอกน้อยๆ บ่ได้เอา ขามันสั้น เดี๋ยวไปเก็บเอาตามมอด ขายาวๆ หญ้าจั่งถอนออก เดี๋ยว เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน <laughs> นี่หญ้าที่ติดมาเราก็ค่อยมาดึงออกทีหลังนะ เนี่ย มันก็สะอาดแล้ว เห็นไหม ล่ะ ตืดตืดตืดนู่น นี่คือเห็ดไก่น้อยเนาะ เห็นบ่ ขาวๆ น้อยๆ น้อยๆ เอาแต่ดอกใหญ่ๆ อันนี้มันเล็ก อึ๊บ นู่นดอกใหญ่ ปาด เบ้อเริ่มเทิ่มเลย นี่แหละดี ตากไม่ค่อยยุบ หยุม หยุมเอา ดอกเล็ก ได้แต่หัว ป๊าด สวยแท้ สวย ขามันแข็ง ขาแน่น นี่ พันธุ์หัวกลม สวยสวย เนี่ย พันธุ์นี้คือสวยมาก ขามันใหญ่ แล้วมันก็ไม่ค่อยจะบานน่ะ ดอกใหญ่ ขาใหญ่ ขาอ้วน พันธุ์เนี้ยสีสวย อร่อยด้วย ดอกเบ้อเร่อเลย อันนี้ขึ้นลา เอาอันที่มันไม่ขึ้น ขึ้นลาแล้วไม่ต้องเอาไปหรอก เอาอันดีๆ มีเยอะแยะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ทุกคนดู เห็ดแครอท ปีหน้าเจอกันแน่ ปีนี้เก็บไม่ทันอะ มันแก่หมดแล้ว ปีหน้าค่อยว่ากัน ปีหน้าค่อยเก็บ เห็ดแครอท เต็มแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาถังไปเก็บนะคะ เราเอาถังมาอีก2ใบจ้ะทุกคน เต็มตะกร้าแล้วอันนี้ ตามมาเด้อ มาลุ้นกันว่าอีก2ถังมันจะได้ไหม มันจะมืดก่อนหรือเปล่านะคะทุกคนจ๋า นี่ ตามมานะจ๊ะ ตามมาเด้อ ได้ตะกร้าดึงแล้ว